DN ช่วงนี้เห็นหุ้น OKLO ขึ้นแรงเลย มันคือบริษัทอะไรหรอ
Oklo เป็นบริษัทด้านนิวเคลียร์พลังงานสะอาด เขาพัฒนาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กอย่าง SMR ชื่อ Aurora ใช้กับ Data Center ชุมชนห่างไกล หรือแม้แต่ฐานทัพได้ จุดเด่นคือออกแบบให้ปลอดภัย ใช้เชื้อเพลิงนาน และมีเทคโนโลยีรีไซเคิลเชื้อเพลิงด้วย
แล้วเขามีลูกค้าอยู่แล้วหรือยัง มีรายได้หรือยัง
ตอนนี้ยังไม่มีรายได้จริง คือ pre-revenue แต่มีสัญญา LOI และ prepayment กับ Data Center อย่าง Switch และ Equinix รวมถึงโครงการฐานทัพอากาศใน阿拉สกาด้วยนะ pipeline รวมกันเกือบ 14 จิกะวัตต์ คาดว่าถ้าเดินหน้าได้จะสร้างรายได้ถึง 5,000 ล้านเหรียญต่อปี ภายในปี 2028
ตลาดรวมใหญ่แค่ไหน แล้วเจาะได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ตลาดนิวเคลียร์โลกใหญ่มาก มูลค่าเป็นล้านล้านดอลลาร์ แต่ตอนนี้Oklo ยังเจาะไม่ได้จริง เพราะยังไม่มีโรงไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ที่เปิดใช้เลย คาดว่าจะเริ่มได้ราวปลายปี 2027 ถึง 2028
แล้วมีหลักฐานการทำงานจริง ๆ แค่ไหน
ถ้าดู execution proof เขามี backlog เป็น pipeline 14 จิกะวัตต์ แต่ยังไม่ถึงขั้นส่งมอบจริง NRR หรือ book to bill ยังวัดไม่ได้ เพราะรายได้ยังเป็นศูนย์
ด้านการเงินเป็นยังไงบ้าง ขาดทุนเยอะไหม
ขาดทุนต่อเนื่องเลย เช่น Q2 ถึง25 ขาดทุนประมาณลบ 28 ล้านดอลลาร์ แต่บริษัทเพิ่งระดมทุนได้เงินสดรวมกว่า 683 ล้านดอลลาร์ ทำให้พอมีสภาพคล่อง แต่ cash burn อยู่ราว 65-80 ล้านต่อปี ถือว่ามีbuffer อยู่
แล้วถ้าคิดว่ามูลค่าตลาดตอนนี้ล่ะ แพงไหม
Market Cap ตอนนี้ราว 10,000 ล้านเหรียญ ที่ราคาหุ้นแถวๆ 69 ดอลลาร์ ถ้าคิดแบบ reverse DCF มันสะท้อนความคาดหวังสูงมากว่าโครงการจะสำเร็จ และสร้างรายได้จริงในอนาคต เรียกได้ว่าราคานี้ล่วงหน้าไปก่อนพอสมควร ถ้าไทม์ไลน์ล่าช้าหรือไม่ผ่านใบอนุญาต ความเสี่ยงสูงเลย
สรุปถ้าเล่นหุ้นตัวนี้ควรคิดยังไงดี
Execution Proof มี pipeline ใหญ่ แต่ยังไม่ถึงขั้นรายได้จริง Economics ขาดทุนต่อเนื่อง แต่มีเงินสดพอใช้ 8-10 ไตรมาส Valuation แพงเมื่อเทียบกับความเสี่ยงตอนนี้ Momentum หุ้นขึ้นมาแรงมากในปีที่ผ่านมา มีvolume ซื้อขายสูง พูดง่ายๆ ก็คือเป็นหุ้น High Risk High Reward เลย